มาครับเหรียญ10กาญจนาแบบไหนที่มีราคาหลักพันแบบไหนที่มีราคาแพงคลิปหน้ามาบอกกันดูแค่เหรียญ10กาญจนาปี2539เท่านั้นและดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะเข้าใจนะครับว่าเหรียญ10บาทปี2539เหรียญ10กาญจนาปี2539วิธีการดูอย่างไรถ้าคลิปนี้นานไปดูต่ออีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวทำคลิปไว้ให้ และทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าใครจะประเมินราคาหลักหมื่นหลักแสนไม่ต้องทำใบรับรองไม่ต้องสมัครสมาชิกไม่ต้องเสียค่าอะไรทั้งสิ้น อย่างที่ผมบอกไปแบงก์เก่าเหรียญเก่าของใครมีราคา แบงก์เก่าเหรียญเก่าของใครมีราคาถ้าขายได้ รอรับตังค์อย่างเดียวครับไม่ต้องไปเสียตังค่านู่นค่านี่ค่าอะไรทั้งสิ้น อ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเพราะหลายคนน่ะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาปี2539เยอะแยะมากมายไปชมกันในคลิปหน้า